Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn ความรวยไม่ได้มีแค่เงินทอง แล้ววันนี้เรามาคุยกันครับว่า ความรวยมีรวยอะไรบ้าง แล้วรวยแบบไหนดีกว่ากัน สวัสดีครับ นี่คือ Fusion Podcast และคุณอยู่กับผม Nack Siwakorn นะครับ วันนี้เราจะพูดกันเรื่องความรวย 4 แบบ แล้วคุณรวยแบบไหนบ้าง แต่ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า วันนี้เรามาพูดคุยเรื่องสั้นๆกันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับความรวยเนาะ เมื่อเวลาเราพูดถึงความรวยเนี่ย คนส่วนมากมักจะนึกถึงทรัพย์สินเงินทองใช่ไหมครับมากมาย ชีวิตสะดวกสบายกินอยู่หรูหรานะฮะนั่นคือคนรวยนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดนะครับเอาจริงยุคสมัยนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่าเงินทองเนี่ย มันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยทีเดียว เรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยดีกว่านะเงินนะครับใช่ไหม และคุณภาพชีวิตของใครหลายๆคนเขาก็ถูกปิดกั้นไว้เพราะว่าเรื่องเงินทอง บางคนก็ถูกปลดล็อกได้ด้วยเงินทอง เพราะฉะนั้นเงินก็เป็นสิ่งจำเป็นจริงๆนี่แหละครับ แต่ปัญหาก็คือมันมี mindset ที่โฟกัสไปที่เรื่องเงินเรื่องเดียวต่างหากครับ ที่มันไม่ดี ใช่ไหม มีเงินเยอะๆก็ดีนะครับ แต่บางทีแรงกดดันจากเรา แรงกดดันจากสังคมมันก็มากเกินไปนะทำให้เรามองทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองไปหมด วัดค่าความสำเร็จในชีวิต วัดค่าความสุขของชีวิตด้วยเงินทองอย่างเดียว มันก็ทำให้คุณโฟกัสเป้าหมายชีวิตไปแต่เรื่องเงินทองใช่ไหมครับ จนอาจจะทำให้คุณลืมดูแลด้านอื่นไป และก็ทำให้เกิดปัญหาในภายหลังได้นะ แต่จริงๆความรวยในชีวิตมันมีมากกว่านั้นนะครับ ผมไม่ใช่แค่เรื่องเงินทองเรื่องเดียวนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าความรวย 4 รูปแบบหลักๆในชีวิตคุณคืออะไร แล้วคุณควรจะมีอะไรบ้างนะครับผมมาดูกัน อย่างแรกครับคือรวยเงินนะครับ อันนี้คือเบสิกที่คุยกันไปใช่ไหมครับ มีเงินทอง มีกินมีใช้ มีทรัพย์สินมากมาย ความรวยด้านนี้ยิ่งมีเยอะก็ยิ่งมั่งคั่งนะฮะ ยิ่งใช้ชีวิตได้หรูหราสะดวกสบาย ถ้ามีน้อยหน่อยก็ลำบากนิดนึง ถ้ามีเยอะถึงระดับหนึ่งก็พอโอเคนะครับ กินอยู่สบายได้และไม่ต้องอะไรมากมาย แต่ถ้ามีเยอะมากๆก็สามารถใช้ชีวิตหรูหราได้นะครับ ใช้ชีวิตที่สะดวกสบายกว่าคนอื่นได้ ประมาณนี้ครับ การรวยเงินทองเนาะ ต่อไปรวยสังคม รวยสังคมก็คือรวยผู้คนเนี่ยแหละครับนะครับ มีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงใช่ไหมครับ connection การรวยในด้านนี้คือการที่เรามีมิตรภาพที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีนะ อาจจะรู้จักคนเยอะ หรือว่ารู้จักคนดีๆนะฮะ หรือว่าได้รับความนับถือไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก ขอความช่วยเหลือได้ แก้เหงาได้ พึ่งพากันได้ นี่คือการรวยด้านความสัมพันธ์ เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ในการมีชีวิตที่ดีนะครับ มีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับผม และในหลายกรณีการรวยสังคมแบบนี้เนี่ย ก็สามารถช่วยให้คุณรวยเงินทองตามมาในอนาคตได้อีกด้วย เพราะอย่าลืมว่าโอกาสมักจะมากับผู้คน เพราะฉะนั้นรวยสังคมครับผม เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณควรจะมีนะครับผม ต่อไปรวยเวลาครับข้อที่3รวยเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะมีกันตอนเด็กๆแล้วก็จะเว้นหายไปช่วงหนึ่งแล้วก็จะมีอีกทีตอนแก่เลย ก็คือเวลาว่าง ใช่ไหมครับ ใครสามารถทำให้ตัวเองรวยเวลาได้ตั้งแต่วัยทำงานคนนั้นคือคนที่สุดยอดมากน่าอิจฉามากนะครับ รวยเวลานะรวยเวลาคือกุญแจของอิสระในการใช้ชีวิตเลยนะครับในการตัดสินใจมีตารางเวลาเป็นของตัวเองทำงานได้อย่างเหมาะสมพักผ่อนก็พักผ่อนได้อย่างเหมาะสม ไม่ต้องเครียดเรื่องเวลาที่เราควบคุมไม่ได้เราสามารถจัดตารางเวลาชีวิตได้ตามต้องการอยากทำงานเยอะก็ได้อยากพักผ่อนก็ได้ อยากดูแลตัวเองดูแลคนที่รักเราก็ทำได้อยากไปเที่ยวเราก็ทำได้ นี่คือความรวยที่น่าอิจฉามากครับรวยเวลาเป็นความรวยที่เยี่ยมยอดมากๆนะครับ ข้อที่4รวยสุขภาพ อันนี้เข้าใจกันง่ายครับชัดเจนนะครับผมใครที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดีเนาะไม่เจ็บป่วยไม่อ่อนแอปวกเปียกไม่ทรุดโทรมนะครับผมและไม่ใช่แค่เรื่องร่างกายแต่เป็นเรื่องจิตใจด้วยนะสุขภาพจิตใจที่ดีนะครับ การมีความรักที่ดีมีอารมณ์ที่ดีมีความคิดที่ดี ครอบครัวที่ดีนะครับ ภูมิใจในตัวเองพอใจในตัวเองนะครับสิ่งนี้จะแสดงถึงสุขภาพจิตที่ดีนะครับผมสุขภาพจิตสุขภาพร่างกายที่ดีแล้วนี่แหละครับคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตคุณครับ คนที่รวยสุขภาพคือหนึ่งในคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลก และนี่คือความรวยทั้ง4แบบในชีวิตของเราครับรวยเงินรวยสังคมรวยเวลาและรวยสุขภาพ แต่ที่เล่าให้ฟังเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้คุณตั้งเป้าหมายที่จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นหรือบอกว่าทั้ง4อย่างนี้มันไปควบคู่กันไม่ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วกรณีที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือเราต้องมีให้ครบทั้ง4แบบครับ ต้องมีให้ครบทั้ง4แบบ คนที่มีครบทั้ง4แบบคือคนที่มีความสุขที่สุดในโลกจริงๆนะครับคือคนที่รวยทั้งเงินรวยทั้งสังคมรวยทั้งเวลาและรวยสุขภาพ คุณอาจจะไม่ต้องไปสุดโต่งถึงขั้นมีทุกอย่างแบบเต็ม limit เต็มพิกัดก็ได้นะคุณไม่ต้องรวยเป็นร้อยล้านมี connection พันล้านมีอิสรภาพทางเวลามี six pack มีสุขภาพดีเยี่ยมไม่ต้องถึงขั้นนั้นก็ได้นะ แต่ขอแค่ให้คุณมีทุกอย่างในระดับที่คุณพอใจแล้ว นะ อย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับให้มันมีระดับที่พอใจนะครับคนอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งมากที่สุดก็ได้อาจจะโฟกัสไปที่เวลามากที่สุดเงินมากที่สุดสุขภาพมากที่สุดอะไรก็แล้วแต่ แต่ที่สำคัญก็คือคุณต้องทำให้ควบคู่กันไปทั้งหมดให้ได้ครับ ให้ทั้ง4อย่างเนี่ยมันโตขึ้นมาในระดับที่คุณพอใจกับมันนะครับ มีเงินเท่านั้นมีเพื่อนเท่านี้มีเวลาเท่านี้มีสุขภาพเท่านี้นะเรา happy เรามีความสุข แค่นั้นก็สุดยอดแล้วครับ เพราะเราทุกคนออกแบบชีวิตของตัวเองได้อย่าลืมใช่ไหมครับคุณก็ออกแบบจัดสรรทั้ง4แบบเนี้ย4อย่างเนี้ยให้มันสมดุลให้มันตอบโจทย์ชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องไปหลอกตัวเองว่าเฮ้ยต่อให้เราไม่มีเงินเราก็ยังมีเวลานะหรือต่อให้เราไม่มีเวลาแต่มีสุขภาพนะ อะไรอย่างนี้ไม่เอาครับไม่เอาพยายามออกแบบชีวิตตัวเองพยายามสร้างจุดโฟกัสให้คุณมีทั้งหมดให้ได้ ให้คุณรวยทั้ง4แบบให้ได้นะเอาในระดับที่คุณพอใจระดับที่คุณมีความสุข นะครับผม ไม่ว่าจะลงมือทำอะไรจะมีโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาคุณต้องคอยดูคอยสังเกตมันดีๆว่ามันเป็นยังไง คุณต้องระวังสิ่งที่หลอกล่อคุณด้วยบางอย่างแต่พรากบางอย่างออกไปจากคุณ บางทีโอกาสอะไรที่เข้ามาเนี่ยอาจจะหลอกล่อคุณด้วยเงินแต่พรากเวลาและสุขภาพไปจากคุณ หรือหลอกล่อคุณด้วยสังคมด้วย connection แต่ connection นั้นเป็น connection ที่จะพรากเงินพรากเวลาจากคุณไปในอนาคตอะไรประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้น นี่คือความรวยทั้ง4แบบครับ ตอนนี้คุณมีอะไรแล้วบ้างแล้วคุณจะทำยังไงให้คุณมีครบทั้ง4แบบ คอมเมนต์กันมาได้นะครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ชอบแนวคิดการพัฒนาตัวเองก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา 8 โมงเช้าส่วนใน Facebook จะมีบทความให้อ่านกันทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ